เริ่มเลยนะ ก่อนอื่นพวกเรานั่งหายใจไปสัก นาทีหนึ่งก่อน ขอหลวงพ่อหอบก่อน ชักแก่แล้ว เพิ่งจะมาถึงนะ กะเวลาไว้ก็พอดีแล้วละแต่ว่า มากลางทางรถมันมีอุบัติเหตุนะ ชนกัน เลยมาถึงช้าไปนิดนึง ปกติหลวงพ่อมาถึงก็ ไปนั่งสมาธิพักสักครู่หนึ่ง วันนี้มาถึงก็ขึ้นเทศเลยนะ ใครไม่เคยฟัง หลวงพ่อเทศเลยมีไหม ไม่เคยเลย YouTube ก็ไม่เคย ไม่เคยยกยกให้ สง่างามหน่อย ก็เยอะเหมือนกันนะ ไม่เคยฟังเนี่ยฟังครั้งแรกก็ยากนะ แต่ก็ไม่เกินวิสัยที่เราจะเรียนรู้ ส่วนใหญ่คนที่ภาวนาไม่ไหว พัฒนาไม่ค่อยขึ้น มันมีสองกลุ่ม พวกหนึ่งฟุ้งซ่าน คิดลูกเดียว ไม่มีสมาธิเลย อีกพวกหนึ่งนั่งสมาธิให้จิตนิ่งๆเพ่งให้นิ่งเลย จิตที่เพ่งให้นิ่งเดินปัญญาไม่ได้ จิตที่จะพัฒนาตัวเอง ให้เกิดสติเกิดปัญญาได้ เป็นจิตที่รู้สึกตัว ไม่เผลอลืมเนื้อลืมตัว ไม่เพ่งเอาไว้ให้นิ่งๆคนส่วนใหญ่นั้น ลืมตัวเองทั้งวัน ในขณะที่นักปฏิบัตินะ พอลงมือปฏิบัติเมื่อไหร่ก็เพ่งเมื่อนั้น มันเลยรู้สึกว่าการจะบรรลุมรรคผลนั้นยากเหลือเกิน เมื่อก่อนหลวงพ่อเรียนจากครูบาอาจารย์นะหลายสิบปีมาแล้วไปตามวัดเนี่ย คนภาวนาเยอะแยะเลย นั่งสมาธิเดินจงกรมกันเป็นร้อยๆเลยกลางคืน ถ้าไม่นั่งใจลอยนะเผลอคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็นั่งเพ่งเอาไว้ หรือเดินจงกรมก็เพ่งเอาไว้ ตอนนั้นหลวงพ่อ ไปเดินดูเขาภาวนานะ เราก็ยังเด็ก กิเลสเราก็แรงนะเราก็ ไปนึกปรามาสเขา ว่าไม่เห็นมีใครภาวนาเลย มีแต่คนที่เผลอไปกับคนที่เพ่งไว้ นั่งสมาธิเผลอก็มีนะนั่งแล้วก็เคลิ้ม ลืมเนื้อลืมตัว อีกพวกนึงก็เครียดทำแล้วก็เครียดตลอดเลย ในใจก็นึกปรามาสเขาว่า เอ๊ะที่นี่ไม่เห็นมีใครภาวนาเลย ไม่คิดในใจอย่างเนี้ย ตื่นเช้าขึ้นมานะตามคุณป้าคนหนึ่งเข้าไป กราบหลวงปู่หลวงปู่เทศ ที่หมักเป้ง หลวงปู่เทศเป็นพระใจดียิ้มหวานหวาน ไม่ว่าใคร เห็นหน้าหลวงพ่อนะท่านก็ยิ้มอีกแหละ แล้วท่านก็พูดเปรยๆบอกว่า วัดนี้เขาไม่ภาวนากันแล้วล่ะ พวกที่ไปด้วยกันนะพวกคุณป้าเขาก็งง นั่งสมาธิเดินจงกรมกันเป็นร้อยเลย ทำไมท่านว่าไม่ได้ภาวนา แต่ท่านพูดอย่างนี้นะหลวงพ่ออายมากเลย เพราะเราไปคิดในใจว่าที่นี่วัดนี้ไม่เห็นมีใครภาวนาเลย เช้าขึ้นมายังไม่ทันจะไปพูดอะไรกับท่านนะ ท่านเห็นหน้าท่านก็เฉาะกะโหลกเขาให้ละ เป็นการสั่งสอน ว่ายุ่งเรื่องชาวบ้าน ตัวเองก็ไม่ภาวนาเหมือนกันแหละมัวแต่ไปดูชาวบ้านนะ รวมความแล้วคือทั้งหมดเลยไม่ได้ภาวนา ไม่ได้ดีกว่าเขาหรอกนะ กิเลสเราเราไม่เห็น งั้นการที่คนจะปฏิบัติธรรมนะ จะนั่งสมาธิจะเดินจงกรมเนี่ย ยังไม่แน่ ว่าเป็นการปฏิบัติธรรมจริง อาจจะนั่งสมาธิเรื่อยเปื่อยไปก็ได้ หรือนั่งแล้วเคร่งเครียด หรือเดินจงกรมนะเดินทรมานตัวเองไปงั้นเอง เดินเอาระยะทาง ว่าจะเดินเท่านี้รอบเท่านี้รอบ บางคนก็เดินเอาเวลาว่าจะเดินเท่านี้ชั่วโมง เดินกลับไปกลับมากลับไปกลับมาคอยดูนาฬิกา นะว่าเมื่อไหร่จะครบเวลา หรือเดินจะเอาสักร้อยรอบเนี่ย ก็รีบเดินรีบจ้ำจ้ำจ้ำให้มันครบร้อยเร็วๆเนี่ยนั่งสมาธินะเดินจงกรมแบบเนี้ยไม่เรียกว่าปฏิบัติ เพราะไม่มีสติ ถ้าเมื่อไหร่เรามีสตินะเป็นเครื่องคุ้มครอง รักษาใจตัวเองอยู่ ทุกก้าวที่เดินมันก็คือเดินจงกรม ตลอดเวลาที่นั่งอยู่มันก็คือการนั่งสมาธิ มันไม่ได้อยู่ที่เปลือกของการปฏิบัติ ว่าจะนั่งท่าไหนว่าจะเดินท่าไหน มันอยู่ที่ว่าจิตเรามีคุณภาพไหม ในระหว่างที่นั่งนั้นนะมีสติไหม ระหว่างที่เดินนะมีสติไหม ถ้าขาดสติตัวเดียวก็คือขาดการปฏิบัติทั้งหมดเลย เพราะอะไร เพราะสติเนี่ยนะเป็นเครื่องคุ้มครองรักษาจิต ทันทีที่สติเกิดเนี่ยอกุศลที่มีอยู่ในใจเราเนี่ยจะดับทันที อกุศลใหม่จะเกิดไม่ได้ ทันทีที่มีสติเนี่ยกุศลจะเกิดขึ้นทันที กุศลที่เกิดแล้วก็เจริญงอกงามไพบูลย์ขึ้นเป็นลำดับลำดับไป งั้นมีสติครูบาอาจารย์ถึงสอนว่ามีสติคือมีความเพียร ขาดสติคือขาดความเพียร คำว่าความเพียรหรือสัมมาวายามะนะ มันมีองค์ประกอบสี่อย่าง นะเพียรปิดกั้นอกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิด นะเพียรละอกุศลที่เกิดแล้วให้หมดไป เพียรทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิด เพียรทำกุศลที่เกิดแล้วให้เจริญงอกงาม อย่างนี้ถึงจะเรียกว่ามีความเพียรชอบ อาศัยการมีสตินั่นเองความเพียรชอบก็เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะทันทีที่มีสติเนี่ยกิเลสที่มีอยู่จะดับทันที กิเลสใหม่จะเกิดไม่ได้ในขณะที่มีสติ กุศลก็เกิดขึ้นทันทีเพราะสติเป็นตัวกุศล และถ้าเราฝึกมากนะ ศีลสมาธิปัญญาก็จะแก่กล้าขึ้นเป็นลำดับลำดับไปอาศัยสตินี่เอง ครูบาอาจารย์ถึงสอนว่ามีสติคือมีความเพียร ขาดสติคือขาดความเพียร งั้นถึงเราจะไปเดินจงกรมหามรุ่งหามค่ำ แต่ถ้าไม่มีสติก็เรียกว่าเดินเรื่อยเปื่อยเดินทรมานตัวเองไม่เรียกว่าปฏิบัติ ถึงจะนั่งสมาธิวันหนึ่งหลายชั่วโมงนะ แต่จิตใจล่องลอยไปไม่มีสติ ก็ไม่เรียกว่าปฏิบัติ เพราะฉะนั้นการจะปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่เปลือก ไม่ใช่อยู่ที่ว่าเราเดินสวย นะเรานั่งสวย ไม่มีความจำเป็นอะไรเลย ในทุกๆอิริยาบถที่มีสติเนี่ย ในขณะนั้นมีการปฏิบัติทั้งสิ้น ในทุกอิริยาบถไม่ว่าจะสวยงามแค่ไหนถ้าขาดสติก็คือขาดการปฏิบัติ เพราะสติเป็นองค์ธรรมที่สำคัญที่สุดนะ ครูบาอาจารย์เคยสอนหลวงพ่อบอกสติจำเป็นในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ เราจะต้องพัฒนาสติให้เกิดขึ้น อยู่ๆสติไม่เกิดสั่งให้เกิดก็ไม่เกิดเพราะสติเป็นอนัตตา นะสั่งไม่ได้ วิธีที่จะทำให้สติเกิดนะก็คือการที่เราหัดรู้สภาวะธรรมบ่อยๆเมื่อจิตเราจำสภาวะธรรมได้แม่นนะสติจะเกิดเอง สิ่งที่เรียกว่าสภาวะธรรมเนี่ยมีสองส่วน คือรูปธรรมกับนามธรรม ในตัวเราเนี่ยประกอบด้วยรูปธรรมและนามธรรม นึกออกไหมมีร่างกาย อันนี้เป็นส่วนของรูปธรรมนะ มีจิตใจความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายอันนี้เป็นส่วนของนามธรรม ให้เราหัด รู้รูปธรรมหัดรู้นามธรรมให้มากๆนะ คอยรู้สึกไป หายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัว นะยืนเดินนั่งนอนรู้สึกตัว คำว่ารู้สึกตัวไม่ใช่เรื่องยากอะไรหรอกตรงข้ามกับใจลอย รู้จักใจลอยไหม เวลาที่เราใจลอยนะมีกายลืมกายมีใจลืมใจ นะลืมตัวเองตลอดไม่สามารถรู้สึกตัวได้ เราต้องมาฝึก นะให้จิตใจมันอยู่กับเนื้อกับตัว แล้วดูกายมันทำงานดูใจมันทำงานเรื่อยๆไป อย่างร่างกายเนี่ยดูได้หลายแง่มุม จะดูในแง่ที่ว่าร่างกายหายใจออกรู้สึกตัวร่างกายหายใจเข้ารู้สึกตัวก็ได้ ร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้สึกตัวก็ได้ ร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกตัวก็ได้นะ อย่างขณะนี้พวกเรานั่งอยู่รู้สึกไหม ขณะนี้นั่งอยู่แล้วรู้สึกไหม ลองพยักหน้าสิ เนี่ยขณะนี้ร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกไหม แค่รู้สึกเท่านั้นไม่เพ่งไม่จ้องไม่บังคับ ถ้าเพ่งถ้าจ้องถ้าบังคับเนี่ยจะสุดโต่งไปข้างบังคับตัวเองทำกายให้ลำบากทำใจให้ลำบากเหมือนนักปฏิบัติส่วนใหญ่ที่เขาทำกันผิดๆนั่นแหละ บังคับตัวเองตลอดเวลาจนเครียดไปหมดเลย ยิ่งภาวนายิ่งเครียดก็ถือว่าภาวนาไม่เป็นหรอกนะ งั้นเราคอยรู้สึกนะ จะเริ่มต้นจากกายก็ได้ ร่างกายหายใจออกคอยรู้สึกร่างกายหายใจเข้าคอยรู้สึกขณะนี้รู้สึกไหมร่างกายหายใจอยู่ อย่าไปดูลมหายใจนะ อย่าไปดูที่ลมหายใจ รู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้สึกมันทั้งตัวนี่แหละ เห็นร่างกายหายใจไปสบายๆ นะเนี่ยอย่างฟังหลวงพ่อไปพอเกิดความเข้าใจก็พยักหน้า เห็นร่างกายเคลื่อนไหวนะ ใจเราเป็นแค่คนรู้คนดูร่างกายมันเคลื่อนไหว เราขยับมือซิ เนี่ยรู้สึกไหมร่างกายมันขยับมือไม่ต้องไปเพ่งนะถ้าเพ่งมันจะเครียด เนี่ยบางคนภาวนาอย่างนี้ผิดนะ หน้าตาเคร่งเครียดดูไม่ได้เลย นะ รู้สึกสบายๆรู้สึกไปสบายๆ จิตใจที่สบายจะเกิดสมาธิ แล้วสมาธิเกิดจากความสุข ความเครียดเนี่ยไม่ทำให้มีสมาธิขึ้นมาเลย ตราบใดที่จิตเครียดนะจิตจะไม่มีสมาธิ ถ้าจิตมีความสุขสมาธิถึงจะเกิดนะในอภิธรรมสอนชัดเลย ว่าความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิ เพราะเรารู้สึกไปร่างกายหายใจออกรู้สึกไปด้วยใจที่มีความสุข ร่างกายหายใจเข้ารู้สึกไปด้วยใจที่มีความสุข ร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้สึกไปด้วยความสุขนะ อย่างขณะนี้บางคนหาว บางคนหาวปฏิบัติได้ไหม บางคนบอกว่าฟังเทศแล้วหาวเนี่ยบาปมาก ตายไปจะไปเป็นงูเหลือมไม่จริงหรอก ทุกวันนี้งูเหลือมหายากแต่คนที่หาวขณะฟังเทศเนี่ยเยอะมากนะ ไม่มีท้องงูเหลือมจะไปเกิดหรอกนะ เนี่ยเคยรู้สึกไปนะแค่ร่างกายหาว เราก็เห็นร่างกายมันหาวนะใจเราเป็นคนดู ร่างกายมันยิ้ม นะเราก็รู้สึกว่าร่างกายมันยิ้มแค่รู้สึกแค่รู้สึกไป เอายิ้มหวานหวาน ลองยิ้มซิ ยิ้มหวานหวาน ยิ้มเหมือนตอน หนุ่มมาบอกรักครั้งแรกนะ เคยมีใครมาบอกรักบ้างไหมหรือไม่เคยเลยชาตินี้ บางคนไม่เคยเลยนะ คนมีบุญ ไม่ถูกหลอกลวงนะ คนมีบุญมีวาสนา อยู่คนเดียวดีที่สุดเลยนะ ภาวนาง่าย ไม่มีใครมากวนใจเรา อย่างแต่งงานไปนะมีลูกนะ เราจะนั่งสมาธินะลูกก็ร้องแว่แว่แว่ จะกินโน่นจะเล่นนี่นะชวนเราเล่นด้วยสินะเสียเวลาเรา นะเป็นโสดแหละดีที่สุดแล้วล่ะนะ งั้นรู้สึกนะตอนเนี้ยบางคนยกมือขึ้นป้ายจมูกบางคนก็ยกมือขึ้นเกา รู้สึกไหม รู้สึกแค่รู้สึกนะ ร่างกายเคลื่อนไหวแค่รู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวแค่รู้สึก สิ่งที่หลวงพ่อสอนให้ดูเบสิกดู plain plain แต่จะบอกให้ถ้าทำนะ มรรคผลนิพพานจะอยู่ไม่ไกลเรา เพราะมรรคผลนิพพานเนี่ยมันเกิดจากจิตเราเกิดปัญญาแก่รอบ รู้ความจริงของกายรู้ความจริงของใจ นะรู้ว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา พอมันรู้ถึงความจริงแล้วนะวิมุตติก็เกิดขึ้นอาศัยปัญญารู้ความจริงของกายของใจนี่แหละ วิมุตติ นะมรรคผลอะไรก็จะเกิดขึ้นเอง งั้นการที่เราคอยรู้สึกกายรู้สึกใจอย่าดูถูกว่าเป็นเรื่องเบสิก เป็นเรื่องที่มนุษย์ในโลกนี้แทบไม่มีใครรู้สึกเลย คนในโลกมีแต่คนหลง คนในโลกนี้ไม่ค่อยรู้สึกกายไม่รู้สึกใจนะ นี่เรามาเปลี่ยนตัวเองจากมนุษย์หลงนะ มาเป็นมนุษย์ที่รู้สึกตัวไป นะร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกนะให้รู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวตลอดอ่ะ เดี๋ยวก็หายใจ เดี๋ยวก็เกา เดี๋ยวก็ขยับ เนี่ยหลวงพ่อก็ปฏิบัติธรรมได้นะเปิดกระติกเนี่ย เห็นร่างกายมันเปิดกระติกอ่ะเห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวใจเราเป็นคนดูมันไม่ใช่ตัวเราหรอกนะ งั้นเราฝึกนะ ตอนนี้หายใจออกหรือหายใจเข้ารู้สึกไว้ ตอนนี้ยืนหรือเดินหรือนั่งหรือนอนรู้สึกไว้ ตอนนี้เคลื่อนไหวหรือตอนนี้หยุดนิ่งรู้สึกไว้ นะตอนนี้หาวเนี่ยบางคนหาวเอามือมาปิดปากนะ เนี่ยก็เห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวรู้สึกไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งปัญญามันจะเกิด มันจะเห็นว่า ร่างกายที่เคลื่อนไหวอยู่นี้ไม่ใช่ตัวเรา นะตัวที่หายใจอยู่เนี่ยไม่ใช่ตัวเรา ร่างกายมันหายใจไม่ใช่เราหายใจ ร่างกายยืนเดินนั่งนอนไม่ใช่เรายืนเดินนั่งนอน นะจะค่อยรู้สึกขึ้นมา ตรงที่เรารู้สึกถึงความมีอยู่ของร่างกายนะ เรียกว่าเรามีสติ แต่ตรงที่เราเริ่มเห็นความจริงว่าร่างกายไม่ใช่เรา เรียกว่ามีปัญญานะถ้าปัญญาแก่รอบแล้วก็อริยมรรคจะเกิดขึ้น คนทั่วไปเวลาเคลื่อนไหวนะมันก็ลืมตัวเองนะมันหลงอยู่ในความคิดแล้วมันก็ดุกดิกไปงั้นเอง แล้วก็จะรู้สึกว่าเราเคลื่อนไหว นี่เราลองรู้สึกดู ทำใจสบายเห็นร่างกายหายใจลองดูสิ ลองนั่งดูเล่นๆนั่งดูเล่นๆนะเห็นร่างกายมันหายใจ รู้สึกไหมร่างกายหายใจ รู้สึกไหมใจเป็นคนไปรู้มันเข้า เนี่ยค่อยๆหัดแยกไป เราจะเรียนรู้เราจะวิจัยธรรมะนะ สิ่งที่เรียกว่าธรรมะคือรูปธรรมกับนามธรรมนี้แหละ เราจะมาวิจัยมันว่า